เต้นรอแล้ว มาต่อแล้ว
มาจ้ามาต่อกันเลย
มาต่อให้แล้วจ้าลูกค้าจ๋า โอเค เช็คภาพเช็คเสียงหน่อยจ้ะ
อ่าขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงกันสักครู่นะคะ
โอเคไหม สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งมาให้แอดมินหน่อยนะคะ อ่า โอเคไหมเอ่ย โอเคจ้า
โอเค
วันนี้นะคะอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่บอกว่าจะมีงานกระโปรงมาเปิดรีวิวให้ลูกค้าดูอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ ราคากระโปรงตอนนี้ มีโปรโมชั่นนะอ่าแต่แต่แอดมินยังไม่บอกว่าโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่ แอดมินจะเปิดให้ลูกค้าดูก่อนว่างานสวยหรือเปล่านะคะ
จ้าวันนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนี้ที่เรามาเปิดรีวิวนะคะตัวนี้จะเป็น เอฟ เจ เจ็ดสิบหก กระโปรงแฟชั่นนะคะเดี๋ยวรอแอดมินหลังบ้านปักราคาสักครู่หนึ่งนะ
ปักหมุด ใช่ อ่า ลูกค้าจ๋าตัวแรกก็มาอีกแล้ว
ได้
นี่ กระโปรงผ้าวู
ใช่ตัวนี้
นะ ลายอย่างนี้เลย ลายเหมือนคล้ายๆลายชิโนริใช่
ใช
ลาย่ชิโนรินะ ตัวเนี้ยวัยรุ่นเขาจะฮิตแล้วก็นิยมใส่กันมากเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใส่แล้วมันน่ารัก มันแบบสไตล์คาเฟ่เก๋ๆใส่รองเท้าผ้าใบ มันแบบคือมันง่ายไง อ่า มันสวยนะลูกค้าจ๋า นี่ ตัวต่อไป นี่เลย เนี่ยสไตล์
วายทู
วายทู
เค
เค
วาย ทู เค แบบเรียบร้อยหน่อย
เออ
ไม่ต้องแบบว่า วาย ทู เค แบบโป๊มาก
สไตล์วาย
ใช่
ทู เค ลูกค้าเขาจะฮิตกันมากนะตัวเนี้ย เพราะว่ายุคนี้เป็นยุค วาย ทู เค กลับมาดังอีกแล้ว เออ
อ่า
เพราะว่ายังไง มันแซบไง สมัยนี้เขาก็แบบว่า
ป้า
เออ เป็นคนแซบๆกัน
ใช่แซ่บแซ่บกระสอบกระโปรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่ากระโปรงรวมผ้ากระโปรงนะที่แบบว่าจะมีผ้าซาตินลินินคอตตอนโพลีไฟผสมปนเป่กันแล้วก็อาจจะมียีนบางๆ
อืม อุ๊ยสวยจัง ใช แล้วก็จะมีแบบว่าเออ เสริมดอก แต่ดอกอันนี้จะเป็นเหมือนแบบผ้ากำมะหยี่เสริมเข้ามา สวยนะลูกค้าจ๋า
ใช่ราคาตัวนี้นะคะแบบว่าจัดโปรด้วยนะ
ใช่ อุ้ยตัวนี้แซ่บจัง ตัวนี้แบบเอาไว้จะแค่อะดูสิ
โอ้ยอันนี้จะเป็นแบบว่าของวัยรุ่นตัวเล็ก
ใช่
โอ้โหสีแบบว่าเห็น
ลูกค้าค่ะ เขาก็จะค้าไซส์ไปให้นะ S M L เหมือนเดิม S M L X L นะคะ ลูกค้า เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเอวประมาณสามเกือบสามสิบได้เลยมั้ง ใช่ เอวเขาก็จะใหญ่ เล็กใหญ่คล้าๆกันไปนะคะ
อ่า Uniqlo ค่ะ
โอ้ยมีแบรนด์ออก โอ้ย
เป็นไงลุ้นแบรนด์ก็มา
อ่ะ ตัวนี้ก็ Uniqlo เหมือนกันพี่จ๋า
อ่า
นี่ แบรนด์เขาออกนะแม่
Uniqlo อีกแล้วจ้ะแม
เออ
่
แจ้งราคา
ค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินหลังบ้านปักหมุดมาแล้วนะคะ
อ่าราคาเท่าไหร่
ตัวนี้นะคะจะเป็น เอฟ เจ เจ็ดสิบหก กระโปรงแฟชั่น หนึ่งร้อยกิโลนะคะ
จ้ะ
ราคาโปรวันนี้หนึ่งพันเก้าร้อย
เท่าไหร่
บาทจ้า
โอ้โห แม่ จำนวนตัวเท่าไหร่อ่ะพี่ดาว แจ้งลูกค้าหน่อยสิ
จำนวนตัวในกระสอบนี้นะคะสามร้อยห้าสิบ
เออ อยากรู้
ประมาณบวกลบนะคะประมาณนี้
โอ้ เยอะจัง
โอ้ย
สอง สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ กับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ตก
โอ้โห
ตกทุนตัวละเท่าไหร่ห้า
ห้าบาท
บาทเอง
ลูกค้าจ๋าตัวละห้าบาท ลูกค้าเอ้ย
ใช่ เนี่ย
ลูกค้า
ลูกค้าเอาไปขายแบบว่าวัยแบบวัยรุ่นวัยทำงานได้หมดเลยนะ วัยทำงานก็ใส่แบบกระโปรงแบบเก๋ๆไปทำงานเนี่ย
ค่ะ ใช่ คุณพี่สวยนะ
ใช
ต้นทุนตัว่ละห้าบาท กระสอบนี้ร้อยกิโลพันเก้าแต่ว่ากระสอบรีวิวนะคะ
ร้อยกิโล
จะไม่มีส่วนลดนะ เพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าแล้วนะคะ โปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงแค่เดือนนี้เท่านั้นเนาะ สิ้นเดือนเมษายนนี้ก็จะปรับราคาขึ้นนะคะ ลูกค้า อ่า
ใช่
เพราะว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้นแหละตัวเนี้ยนะคะ
อันนี้คุณหนู
ใช่
อู้ คือหนูนะคะ
อ่ะสำหรับ
กระโปรงแบบพองๆ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ราคาส่งนะ ทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยทักค่ะบอกว่าแอดมินราคามีราคาส่งไหมคะ ทักได้เลยแคป
ใช่
แคปแชทไอ้แคปไลฟ์นี้ไปเลยนะคะ ทักหาแอดมินได้เลยจ้า
ค่ะ มีแอดมินแจ้งมาว่าเมื่อวานขายไปสี่กระสอบแม่ สี่กระสอบนะ ลูกค้าเขาเอาไปสี่กระสอบเขาขายดีพันเก้า
ปังมาก ก็ราคานี้จะไม่เอาได้ไงสี่กระสอบ
ใช
หาได้ที่ไหน
่ นะคะ มีแค่ sabuyorder นะลูกค้า
ใช
เนี่ยมาเปิดให้ลูกค้าดูกันตรงนี้เลยว่าสภาพข้างในเป็นยังไงนะคะ
่
สวยจริงๆ
แล้วก็ยังมีแบรนด์ให้ลุ้นอีกนะในกระสอบเนี้ย ตัวละห้าบาท
ใช่
เอาไปขายเป็นแบรนด์ขายได้เท่าไหร่แบบว่าเอาไปซักไปรีดไปขายแบบแยกเนาะแบบว่าแบรนด์นึงก็ขายแบบโอ้ยแปดสิบร้อยนึงก็ขายไปเถอะลูกค้า
ค่ะ นี่ กระโปรงไหมพรม
ใช
ถี่ละเอียดมากนะคะ
่
ลูกค้า สวยจริงๆอ่ะ
เนาะแบบว่า เนี่ยแบบว่าพ่อค้าที่แบบขายส่งอ่ะ Uniqlo มาอีกแล้วจ้า
เนี่ยเธอ เอ อ แบรนด์เขาก็ออกดีนะ
เออ
เนี่ยเธอ เธอดูสิ โฮลี ชีฟองลูกค้า
พลิ้วพลิ้ว
เนี่ยเขาจะบางเบาอย่างนี้เลย นะ ลูกค้าก็ไปจับเซตจับแยกได้ว่าเนื้อผ้าแต่ละอันขายยังไงราคาเท่าไหร่ ลูกค้าก็สามารถอัพกำไรได้เลยนะคะ
โชว์แบรนด์อย่างเดียว
อ่ะ Uniqlo มาอีกแล้วจ้า
ค่ะ นี่เธอดูสิ
อุ๊ย
สวยมาก
แบลแบลสายแบบว่าอะไรนะ เหมือนแบบเอาไปแต่งแบบ วาย ทู เค ก็ได้นะแบบเนี้ย
ได้อะนี่เลยสนุปปี้ วาย ทู เค
วาย ทู เค แบบว่า
ลูกค้า โชว์โชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย
ใช่สนุปปี
เป็นลายสนุปปี้ลูก้ค้าข้างล่างก็จะเป็นเหมือนว่าผ้าผ้ามุ้งมาแบบว่าทำเป็นแฟชั่นหน่อยนะ
เนี่ย อุ๊ย ตกตัวละห้าบาทเอาอะไรมาไม่คุ้ม
ใช่ห้าบาทนะลูกค้าจ๋า ห้าบาทเนี่ยสามร้อยห้าสิบบวกบวก สามร้อยห้าสิบบวกบวกเลย
เนี่ย เนาะเอาแบบว่าไปขายแบบพนักงานแบบบริษัทบริษัทพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยก็ได้นะจ๊ะแบบว่า
ยังมีป้ายอยู่เลย
เนี่ยเห็นไหมป้ายใหม่ป้ายห้อยเลย
ใช่ ลูกค้านี่เอาไปขายได้หลากหลายช่วงอายุเหมือนกัน วัยทำงานวัยแบบว่าผู้ใหญ่วัยเด็กวัยแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือขายได้เลย อุ้ยตัวนี้ เลิศนะ อุ้ยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดมินมัดโบให้ก่อน
อุ้ย
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผ้าทวิตนะลูกค้าจ๋า
ผ้าทวิตก็มา
สวยมาก
นี่
ทวิตแบบว่า น่ารักอะ
เอาไปรีดหน่อยเนาะเอาไปรีดหน่อยแล้วแบบว่าขึ้น
ลูกค้า ใช่เอาไปรีดไปซักทำความสะอาดสักหน่อย
ขายราคาอัพราคาได้เลยจ้ะ
ค่ะ
อ่า ใครสนใจนะคะ สามารถ เอฟ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะกระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะจ๊ะ
อ่ะ มีเนี่ยลูกฟูกค่ะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวโชว์คู่กันเลยจ้ะ กระโปรงลูกฟูกค่ะลูกค้าแค่ลูกฟูกก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าลูกฟูกอ่ะเขาจะค่อนข้างหายากนิดนึงนะเนี่ยลูกฟูก่
ใช
สวยๆอย่างนี้เลย นะคะลูกค้า คล้าไปในกระสอบเดียวเลยลูกฟูกลูกฟูกทวิต โพลีชีฟองฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า นะ ลินินจ้ะ
เนี่ย แล้วผ้าเขาเอาอะไรมาไม่สวยเนาะแบบว่าผ้าเขายังใหม่อยู่เลยดูสิ
สวยมาก เธอ เนี่ย
กระโปรงแบบว่าก็อาจจะมียีนแบบยีนบางผสมปนเปไปบ้างนะคะในกระสอบนี้
ค่ะ ว้าว
เนี่ยก็จะมีแบบเป็นงานลูกโอ้ย
ดูสิ ขน ฟูฟูนุ่มๆเลย
ฟูฟูนุ่มๆดูตัวนี้โอ้โหสีแรงมากแม่สีแบบ
สวยจัง
เห็นไกลตั้งแต่ปากซอย
ก็เป็นคนแรงอะนะก็เป็นคนแซ่บ
เหมาะกับอากาศตอนนี้มากสีนี้
นี่ลายทหารสาว
ใช่
ทหารสาวนี่มีกระเป๋าข้างหลังด้วย
อ่า
เออ ลูกค้า โอ้ยนี่กระโปรงตัวนี้น่ารักจังเลยใส่ทำงาน
ใช่เอาไปใส่ทำงานนะแบบว่า
ออฟฟิศ ใส่ทำงานออฟฟิศในห้องแอร์ ซี อี โอ สาวท่านหนึ่ง สวย ร้อนมากเลยวันนี้
เนี่ยอุ้ยลายเสือแม่เสือดาวก็มา
โอ้โห วาย ทู เค มาก เธอดูสิ โอ้โห แซ่บเวอร์ นี่จะใส่วันไหลจะไปใส่วันไหลดีไหมเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ ไหลยังสิ้นเดือนเลยจ้าใส่เลย
จะใส่ได้หรือเปล่าฉันไม่รู้เหมือนกัน นี่ลูกค้าสวยจริงๆ กระสอบรีวิวยังว่างนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวยังว่างลูกค้าคนไหนที่ดูแล้วสนใจก็ เอฟ มาได้เลยนะแจ้งแอดมินหน่อยละกันรับกระสอบรีวิวค่ะนะลูกค้า
ใครแบบว่าอุ้ยกระสอบรีวิวสวย
อืม อืม
F ขึ้นมาเลยนะจ๊ะบอกรับกระสอบรีวิวจ้าหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ
กระโปรงผ้ามุ้งผ้ามุ้ง
อยากได้กระสอบใหม่ก็คือ F แล้วก็แจ้งมาว่ารับกระสอบใหม่ได้เลยจ้า
ใช่ ลูกค้าอยากได้กระสอบใหม่แอดมินมีสินค้าพร้อมจะส่งนะ มีจะส่งทั่วประเทศเลยนะคะ
ใช่ หรือใครว่าหุยตกตัวละห้าบาทเองคุ้มมาก
อุ๊ย
มีราคาส่งค่ะ สามารถทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ
เธอ แชมเปี้ยนค่ะ
อุ๊ยแชมเปี้ย
เออ
น เป็นไงลุ้นแบรนด์แบรนด์ก็มาแชมเปี้ย
ลูกค้า แบรนด์เขามีให้ลุ้นนะคะ
น
แบรนด์เขามีให้ลุ้นเหมือนกัน
เนี่ย
งานปักงานปัก
งานปักอุ้ยงานปักแบบว่าสวยมาก
โอ้ยงานปากสวยจริงๆผ้าสวยมากนะ
เนี่ยใครเห็นแล้วแบบอุ้ยกระสอบรีวิว
ว้าว
แบรนด์ออกแล้วอยากได้กระสอบรีวิว F มาเลยกระสอบรีวิวจ้า
ใช่ มีแบรนด์ออกนะแม่ สไตล์ได้หลายหลากหลายทรง
วาย ทู เค
โอ้ยตัวนี้แซ่บจัง
วาย
สไตล์ วาย ทู เค
นี่ วายทู
อู
เเค
้ นี่นะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบว่าชั้นใน
สครับสครับ
เก๋ๆโอ้ สวยจังเลย
ไม่ วาย ทู เค เยอะนะ
ใช่ลูกค้าจ่ายได้
ใช่
วาย ทู เค เยอะมาก
สไตล์เทนนิส
นี่สไตล์เทนนิสก็มา
ตัวละห้าบาทเองนะแม่ ต้นทุนอ่ะ
ตอนนี้กระโปรงราคาโปรจะมีแค่รุ่นนี้นะคะ
อืม กระโปรงจะมีราคาโปรแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะตอนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นแล้วนะ
อืม
ลูกค้าราคาก็จะปรับขึ้นนะคะ
ใช่แล้วรุ่นนี้แบบว่า
ใช่ลูกค้าคนไหนเนาะ ตุนได้ตุนดีกว่า ตุนได้ตุนดีกว่าลูกค้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ คือแบบว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่แบบว่าหลังบ้านต่อกันไม่ไหวไม่ไหวเลยรุ่นนี้
ค่ะ นี่เขาก็จะมีแบบว่าไหมพรมไปด้วย ก็จะเป็นเอวยืดได้นะลูกค้า
ใช่
เอาไปเรียงสีเรียงโทน
อืม ใช่
ขาย ไอ จี
ใช่ค่ะลูกค้า
TikTok Shop ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ไลฟ์สดขายขายใน ไอ จี ลูกค้า เอาไปซักกับไปรีดเรียงโทนเรียงสีขึ้นราวสวยๆ ให้ดึงดูด ให้แบบว่าน่าดึงดูดเข้าร้านหน่อย
เนาะ
อืม
แบบว่าแบรนด์แบรนด์หน่อยก็ขายแบบแปดสิบอ่ากลางๆหน่อยก็ขายห้าสิบอ่าที่แบบว่าไหนก็ไม่แบบว่าสามตัวร้อยก็ได้โหตกตัวละห้าบาทเองเอาอะไรมาไม่เป็นกำไร
ใช่ ลูกค้าขายยี่สิบบาท ลูกค้าก็ได้กำไร
อ้าว
อันนี้แบบ
ลูกค้า
โลลิต้า
โรริต้า
นี
โรริต้าน่ารักน่ารัก
่ ตัวละห้าบาทเอาไปขายแบบว่ายี่สิบสามสิบก็ได้กำไรแล้ว
ว้าว อู้ ดอกอะไร ดอกเดซี่
แล้วยิ่งแบบยิ่งแบรนด์เนาะเอาไปเอากำไรนิดหน่อยอุ้ย
อุ๊ย
เลิศ
ใช่ไหม โรดิโอ
นี่จ้า Uniqlo จ้า
เธอสวยมาก เฮ้ย ตัวนี้สวยจัง แบรนด์
นี่
เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
เอาลายดอกๆมาลายดอกๆโซน
โอ้เหงื่อเข้าตา มาหรือยัง
อ่ากลับมาแล้วจ้า
อ่ากลับมาแล้วนะลูกค้าจ๋า
เมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย
อ่ะ มาต่อ ยังสวยๆอยู่เลย
มาต่อเลย ใช่ มาโชว์งานสวยๆกันต่อ อันนี้นะคะเป็นรหัส
น่ารัก
เอฟ เจ เจ็ดสิบหก กระโปรงแฟชั่นนะคะ กระสอบละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะ หาก คนหากลูกค้านะคะสนใจตัวงานรีวิวเนี่ย คือ ซี เอฟ ขึ้นมาได้เลย หรือว่าถ้าอยากได้กระสอบใหม่นะคะ
สวย
ก็คือแคปไลฟ์นี้แล้วทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะ และแจ้งว่าขอรับกระสอบใหม่จ้า
จ้ะ ค่ะ ลูกค้าสินค้ามีพร้อมส่งนะ แล้วก็โปรก็จะอยู่ไม่ได้ไม่นานแล้วเดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยเธอ
ใช่โปรแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น
จะสิ้นเดือนแล้วนะเธอ
อุ๊ย
เธอจะไม่เอาตอนนี้แล้วเหรอเธอเธอต้องเอาแล้วนะ
ลายดอก ใช
โกยเลย่ อู้สวยจัง เนี่ยสายฝอสายฝอเขาชอบใส่กันแบบเซ็กซี่เออปนความหวานหวานหน่อย
ใช่
ขออนุญาตโกยนะคะลูกค้าเพราะผ้าเยอะจริงๆนะแม่
ผ้าเยอะมากผ้าก็จะแบบว่ารวมผ้าเลยนะ
เออผ้าเยอะจริงๆจ้ะ
แบบว่ามีผสมผสานกันไปไม่ได้แบบว่าเป็นแบบแบบใดแบบหนึ่ง
ใช่ ลูกค้าคนไหนลูกค้าที่มาจาก TikTok หรืออะไรก็ตามแต่นะคนที่บอกว่าอยากดูกระโปรงแฟชั่นราคาถูกค่ะ นี่แอดมินมาเปิดให้ดูแล้วนะ ตัวนี้เลยตัวปังตัวปังเลยตัวเนี้ย
คุณสาราวดีเขาบอกว่าอยากให้เปิดกระสอบสเวตเตอร์แขนยาวค่ะ
สเวตเตอร์แขนยาวเหรอจ๊ะ เพิ่งเปิดไปเองนะสเวตเตอร์
สาราว
สาราวดี
เพิ่งเปิดไปเองจ้ะพี่จ๋า เค อาร์ ศูนย์ สี่ ห้า เอช ตอนนั้นก็เพิ่งเปิดไปนะ เดี๋ยวพี่รอรออัปเดตจากแอดมินอีกทีนะคะพี่จ๋า กดติดตามแอดมินไว้เลยกดติดตามเพจ sabuyorder ไว้ได้เลยจ้ะ ผ้าวูนี่ลูกค้า สวยจัง
ใช่
ผ้าก็เยอะเยอะ
แล้วสีสันแต่ละตัวคือไม่ได้
นะคะ
drop เลยนะ สีสันสดใสแบบว่า
ใช่ สีออกดีค่ะสีออกเยอะหลากหลายโทนหลากหลายสีลูกค้าเอาไปจับเรียงโทนสวยๆขายได้เลยนะ
ใช
พันเก้าร้อยแม่เอาไปเถอะนะ
่
เนี่ย สวยจริง
พันเก้าร้อยต้นทุนตกตัวละห้าบาท
ใช
คุ้มมากค่ะ
่
แบบว่าคุ้มของคุ้มของคุ้ม
เธอ โอ้โห
เนี่ยแบบว่า
โอ้โห
พ่อค้าที่แบบขายตามแบบว่า
ไปเที่ยวร้านเหล้า
เนาะ
<laughs> เที่ยวผับลูกค้า สวยมากเลยอู้ว้าว
เอช แอนด์ เอ็ม
ลูกค้ากระสอบนี้ได้แล้วนะกระสอบนี้ได้แล้วนะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
อ่า เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะแม่
นี
นี่เอาไปดูเลย
่ เอช แอนด์ เอ็ม ก็มาแบรนด์ก็มา
อู้สี ลูกค้าค่ะนี่เลยเดี๋ยวแอดมินจับสีให้ดูเพราะว่าสีเขาออกดีมาก
นี่ ใช่ ใครสนใจกระสอบนี้นะ
ดูสิเธอ
ใครสนใจกระสอบนี้นะแบบ F เข้ามาได้เลยนี่มีแบบว่า Uniqlo เอช แอนด์ เอ็ม ออกแล้วนะจ๊ะ แล้วก็
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนไปแล้วนะคะใครสนใจ่กระสอบนี้
ใช
ซี เอฟ กระสอบรีวิว แจ้งเข้ามาได้เลย
เธอนี่สาวออฟฟิศคนแซ่บนะคะ
ใช่
ดูเซ่เธอ สวยมาก
ขายได้แบบว่าหลากหลายนะ ไม่ใช่จะจำเป็นจะต้องขายแค่แบบว่าวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นวัยทำงานวัยแบบว่าวัยทรงวัยเที่ยวนะคะ สามารถมา ซี เอฟ มาแบบมามาขายได้เลยแบบรับไปขายแบบว่า
ค่ะ
ขายได้แบบทุกแบบทุกเพศทุกวัยเอ้ยทุกวัยทุกไม่ใช่ทุกเพศทุกวัย
ทุก ทุกเวททุกเพศทุกวัยทุกเพศไม่ได้ ตัวแม่หน้าพ่อเหรอ
เผื่อตัวแม่หน้าพ่ออยากใส่กระโปรงไงก็แบบเออ
เธอ เนี่ยค่ะ สาวออฟฟิศใส่นะ เนี่ยใส่ชุดอย่างหนูก็ได้เนาะ
ใช
ใส่เนี่ยรีดไปสวยๆใส่
่ ทางกงทางการอย่างเงี้ย
นะ สวยนะคะ ลูกค้าจ๋าผ้ายังใหม่เลยนะ อุ้ยแชมเปี้ยนอีกแล้ว คุณพี่
อ่า
คุณพี่แชมเปี้ยนอีกแล้ว
แชมเปี้ยนออกอีกแล้วจ้า
เนี่ย ลูกคุณพี่ค่ะ
ปังมากออกตัวที่สองแล้ว
เอาไปเถอะนะ
เป็นไงแชมเปี้ยน
ว้าว
แชมเปี้ยนตกตัวละห้าบาทมีที่ไหน มีที่นี่แหละ
ไม่มีแล้วนะคะ คุณพี่ไปซื้อช็อปก็หลายบาทแล้วนะ
ใช่
โห ดูสิ เป็นผ้ามุ้งแบบว่าแต่งลายดอกแบบนี้สวยมาก เนี่ยค่ะ ยางยางยังไม่ย้วยนะ ยางใช้ได้ปกติค่ะ
โอ้ย
สภาพผ้าดีเนี่ย ผ้าวู ผ้าวูผ้าอะไรเนี่ย ลูกค้าจ๋า มีให้ มีให้ มีให้ลูกค้าไปด้วย เพราะว่าเขาคะไปจริงๆ
นะคะ จี ยู ค่ะ
อู้ จี ยู จ้า จี ยูจ้าแม
โอ้ยจี ยูจ้า
่
ออกอีกแล้ว จี ยู
ใช่ แบรนด์ก็ออกดีมากแม่
อันนี้แจ้ง อันนี้อาจจะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะคะ ตำหนิในกระสอบนะคะ ก็อาจจะมี หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกระสอบนะจ๊ะ
หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช
เพราะว่าอาจ่จะมีเปื้อนเลอะหน่อยนะลูกค้า แต่ไม่ได้แบบเปื้อนเลอะทั้งกระสอบอะไรเงี้ย คือมันส่วนน้อยจริงๆ เพราะว่างานของเราเนี่ย เราไม่แบบว่าอัดกระสอบยัดกระสอบแบบว่าต้มตุ๋นแน่นอนนะลูกค้า เพราะว่าเราเปิดโชว์ให้ดูอย่างนี้เลย ว่าผ้าเรานี้มันดีจริง
ดูสีสันแบบว่า
ๆ ใช่ ลายดอก
ฮะ นี่สีจะแบบว่าสีไม่มีดรอปนะจ๊ะ
ลายดอกที่ลูกค้าต้องการ ใช่ค่ะ
ดูนี่สีเป็นสี กระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะ ใครสนใจกระสอบรีวิวนี้ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย
นี่ลายชิโนริ
อ่าแก๊ปจ้า
อู้
เป็นไง ใครสนใจกระสอบนี้
นี่
ซี เอฟ ได้เลยนะ
เอาโชว์ซูมซูมให้ ลายชิโนริ
ดูนะคะ ลายนี่ ลายแบบว่า
ใช
คือลายแน่นมากลายเต็มมาก
ผ้าเยอะมากอุ้ยโยเน็กปะเนี่ย อ้าวโยเน็กเหรอไม่ใช่อะไรอ่ะเออใช่โยเน็กจริงๆด้วย
โยเน็กก็มา
โยเนกแรกออกอีกแล้วจ้า
เนี่ยเธอ กระโปรงเทนนิสเธอสวยมาก
แบวแบว
เออเอาไป
แล้ว
นี่
สวยมาก
โยเนกค่ะนี่เป็นไง
เจอเห็นไหมเอ่ย
นี่กระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะใครสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยกระสอบรีวิว
จ้าโอ้โหตัวนี้ขาวมาก
เอาไปใส่แบบไหนได้บ้าง
เอาไปใส่แบบไหนได้บ้างลูกค้าเอาไปใส่เที่ยวไปต่างประเทศไปเที่ยวคาเฟ่ใส่ทำงานลูกค้าใส่เข้าวัดก็ได้มีหมดทุกแนวทุกสไตล์ใส่ได้หมดค่ะคุณคุณพี่จะอยู่ไหนของโลกอยู่บนดอยสุเทพคุณพี่ก็ใส่ได้นะสวยจริง
ใส่แบบว่าใส่นอนก็ได้นะแบบว่าใครแบบว่าอยากใส่นอน
ๆร้อนนะเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้โห
<laughs> เหงาเหงาใส่เหงาเหงา
ดูคนเหงาคนโสดโอ้ยตัวนี้ผ้าดีมากสวย
นี
ผ้าเยอะค่ะลูกค้าลูกค้าไปขายตัวละสิบบาทก็ยังได้กำไรอยู่เด้
่แบบว่า
ถ้าสมมติจอมันต่ำของมันลดลดอ่ะพี่ก็ปรับจอให้มันลง
ดูสิเธอ
นี่
โอ้โห
เปิดจนแบบว่าจนถึงตอนนี้นะ
พระไซ
ยังไปแบบว่าโอ้โหยังแบบยังแน่นอยู่เลยนะกระสอบเนี้ย
ใช่นี่ขนาดแอดมินโกยไปเยอะแล้วนะ
ใช่ขนาดเราเปิดมาแบบโอ้โห
แอดมินก็
อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบว่าเนี่ยเห็นไหม
โชว์
ยังเหลืออีก
เรื่อยๆ
โอ้ยสวยจังเลยจะต้องเป็นรหัสอะไรเนี่ยเจ็ดสิบหกแน่เลย
เพียบ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้า รหัสนี้ เอฟ เจ เจ็ดสิบหก กระโปรงแฟชั่
มันสวยมันแซ่บมันมันพันเก้าหรอ
น ใช
มันพัน่เก้าแม่
พันเก้าถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
อุ้ยจะถึงสิ้นเดือนแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ต้องรีบมา เอฟ กันเลย
อ๋อรอดขอกระดิ่ง
ไม่ได้กดเลย
แอดมินแบบว่าร้อนมากตอนนี้
นี่โอ้ยคือแบบว่างานสะอาดตา
โอ้โห ไปเที่ยวทุ่งดอกไม้
โอ้ยเหมือนเพลงเลยอะหนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้โอ้ย
อยากหนูอยากได้
หนูอยากได้ต้องซี
หนูอยากได้
เอฟ เข้ามาแล้วนะจ๊ะ
เออนะคะ
เอานิ้วมือตบเลยพี่ เสียงไม่ดังเออ อย่าไปเชื่อแนนเลย
ว้าวโอ้โหลายดอกลายดอกก็ออกเยอะสีพื้นก็ออกเยอะ วาย ทู เค ก็มีลูกค้าอืมสวยจริงๆค่ะอุ๊ยนี่ตัวนี้วินอ่าแบบว่า
อุ๊ย
ดี ไอ วาย อ่ะงานปัก ดี ไอ วาย นะลูกค้าสวยมาก
ไงงานปัก
เอา
เป็นแบบว่า
สวยมากแม
ตัวสีพื้นไปรีดด้วย
ผ้ายีนบาง
่
กันไปรีดตัวรีด ให้มันออกแนวแฟชั่นอย่างเงี้ยก็ได้
นี่
ใช่ค่ะเอาตัวสีพื้นนะคะไปรีดตัวรีดออกแนวแฟชั่นเก๋ๆแบบว่าฉันคนปังอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
ดูโอ้ยสีสันแบบว่า
เนี่ยลูกค้าเอาไปได้เลยตัวต้นทุนตัวละห้าบาทขายใน ไอ จี TikTok Shop มาลูกค้าได้เลยเพราะว่าใน TikTok อาจจะมีพวกแบบว่าวัยรุ่นแนวแนวนี้เยอะเขาชอบกันแนวเนี้ยกระโปรงแนวเนี้ยนะคะ
โกยอีกโกยโกยอีก ตัวนี้สต็อกกี่ลูกคะ
ตอนนี้สต็อกเหลือสี่สิบเท่าไหร่สี่สิบหกลูกไหม
สี่สิบหกใช่ไหม
ใช่จ้าใครต้องการแบบว่าสนใจเนาะแบบว่า
ใช่
rate ส่ง rate อะไร cap ได้เลย ตอนนี้ cap ไลฟ์นี้แล้วทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะโคเอ็นค่ะ
มีราคาส่งให้จ้า
ไปโคเอ็น โชว์ แบรนด์ออกดีจริงแม่ กระสอบรีวิวยังว่าง
โพเอ็มจ้าโพเอ็มออกไปอีกแล้วโพเอ็ม
ว้าววาจูเคอีกแล้ว
ใช
เนี่ย
่
เป็นแบบยีนนะ เดนิมยีนสีดำอย่างเงี้ยลูกค้า สวยอะ่ะ ลายดอก ลายดอกก็ออกดีเหมือนกัน
อุ้ย ใส่แบบว่าเหมาะกับ summer ไม่มากนะลายดองลายดอกเนี่ย summer แบบใส่สีสันฉูดฉาด
ใช่เธอ อุ๊ยตัวนี้น่ารักอะ่ะ เป็นปักดอกไม้
อุ้ย ตัวนี้คือแบบว่า
เป็นปักดอกไม้สุด
สาวหวานใส่ไปแบบเที่ยวคาเฟงคาเฟ่เข้าวัดทำบุญห่รือพนักงงพนักงานเอาไปเถิด
ๆใช อุ๊ย เจออีกแล้ว ดูสิเธอ
อุ้ยเนี่ยนะแบบว่า สาวออฟฟิศใส่ไปเลย
สวย ใช่
ไม่เอาแน่นอนแบบว่า อุ๊ย
โอ้โห
อันนี้เห็นตั้งแต่แบบว่า
ย
เดินเข้ามานี่เห็นแต่ไกล
เธอนี่ ไปเล่นเทนนิสสีแดงได้ไหมล่ะ
<laughs> ได้แบบว่าสีแบบว่าสีสันฉูดฉาด
เออ
เพราะเราสูตรไปแล้วเหรอ
อู้
น
อย่าบอกนะโอ้
ี่
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว
อาร์ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วจ้า
โอ้โห ลูกค้าจ๋าเอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วสองตัวแล้วแม่
เนี่ยผ้าเขาจะแบบว่า
แบรนด์ก็มีนะ ลุ้นแบรนด์ได้เลยลูกค้า
ไม่แล้วผ้าเขาคือแบบใส่สบายนะ ไม่ใช่เป็นแบบกระโปรงที่แบบว่า
ไม่ได้เป็นผ้าหนา
ใช่กระโปรงแบบว่าสามารถใส่แบบ
อ่ะ
ใส่ได้ในทุกๆวันอ่ะชีวิตประจำวันสามารถหยิบขึ้นมาใส่ได้เลย ไม่รู้จะใส่อะไรแบบ
everything every day time
ใส่
ค่ะ ขออนุญาตโกยนะลูกค้าเพราะว่าเยอะมากนะลูกค้า
เยอะมาก นี่
โอ้โห เดี๋ยวแอดมินโกยหน่อยนะ
แบบว่า
เพราะว่า
แอดมินเปิดมาจะแบบดูยังไม่ถึงก้นกระสอบเลยยังมีแบบโอ้โห
เยอะมาก อุ้ยเจอแชมเปี้ยนอีกแล้ว อาจจะมีงานเปื้อนหน่อยนะคะ ลูกค้าก็ตามสภาพงานอย่างที่แอดมินแจ้ง หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ นี่
ใช่จ้าอาจจะมีแบบว่าเลอะนิดเลอะหน่อยบางตัวลูกค้าอาจจะเอาไปซักได้ก็คือแบบว่าเอาไปซักแล้วก็ เอาแบบว่ามาขายใหม่ได้แต่ถ้าสมมติว่า มันก็อาจจะมีขาดไปนิดๆน้อยๆนะคะในกระสอบไปบ้าง
ค่ะ มีไหมพรมไปด้วย มียีนไปด้วยนะ ลูกค้าจ๋า อ่ะ นี
นี่
เหมือนแนว่โลลิต้ามากเลย ฟรุ้งฟริ้งอ่ะเจ้าหญิงเจ้าชาย
ฟรุ้งฟริงแบบว่า
สวยอะ
นะคะ กระสอบตัวนี้นะคะ เป็นกระสอบรีวิวยังว่างนะ ใครสนใจแบบ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย หรือหากใครอยากรับกระสอบใหม่นะคะ แจ้งเป็นรับกระสอบใหม่ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ ลูกค้าพันเก้าร้อยพันเก้าร้อยนะคะ ลูกค้าเหลืออีกไม่กี่วันโปรนี้จะหมดแล้วนะ
ใช่
ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหา ฉันอยากได้กระโปรงมาขาย ฉันอยากขาย TikTok ฉันอยากสร้างรายได้ แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหน แนะนำเริ่มเป็นตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าต้นทุนตัวละห้าบาท ลูกค้าไปขายยี่สิบ สามสิบ สามตัวหนึ่งร้อยลูกค้าก็ไม่ขาดทุนแล้วนะ
ใช่
อืม
ลูกค้าแบบมือใหม่อะเนาะแบบพันเก้าร้อยแบบว่าเริ่มจากพันเก้าร้อยก็เนี่ยจะฝากกระโปรงแฟชั่นไว้ด้วยนะเนี่ยเอาไปขายเอาไปรีดเอาไปซัก
ใช่ เออ
แล้วก็เอาไปแบบว่าถ่ายแบบสวยๆใส่หุ่นสวยๆถ่ายลง
ค่ะ
ไอ จี TikTok ได้เลย
ค่ะ นี่
อ่ะแชมเปี้ยนจ้า
แชมเปี้ยนอีกแล้ วปังเวอร์
แชมเปี้ยนออกตัวที่สามแล้วนะของกระสอบรีวิวนี้
ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม อีกสองตัว Uniqlo มี จี ยู มีนะลูกค้า
ใช
ก็ไป
่
แอดมินอาจจะแบบว่าโกยไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เห็นแบรนด์มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่แล้วกระสอบนี้
อ่ะ Uniqlo อีกแล้วจ้า
โอ้
เตรียมฝากงานเดี๋ยวปิดไลฟ์อีกสักสิบตัว
อะย้ำรหัสสินค้าอีกสักรอบพร้อมราคาในจ้ะพี่ดาว
จ้า อันนี้นะคะจะเป็นรหัสสินค้า เอฟ เจ เจ็ดสิบหก กระโปรงแฟชั่นนะ ราคาโปรถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ซี เอฟ ในไลน์ได้หรือว่าหากไม่ทันในไลน์นี้นะคะ แคปไลน์นี้นะคะ แล้วทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลย
ใช่ มีสต็อกสินค้าพร้อมจะส่งลูกค้าทั่วประเทศนะคะ
ใช่ หรือใครแบบว่า
อ่าเพื่อนบ้านก็ส่ง
ถ้าส่งทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลย
ใช่ ค่าส่งลูกค้าสามารถทักหาแอดมินหลังบ้านนะคะ ขอเรทค่าส่งได้เลย เพราะว่าเรามีขนส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะ
คุณอภิ
ใช่
ส่งทั่วประเทศ
คุณอภิญญาอยากได้คลุมคาร์ดิแกนเท่าไหร่คะ
ทักหาแอดมินเลยค่ะ
คุณอภิญญานะคะ ทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะ สามารถสอบถามได้เลยจ้า
จ้า อ่า เดี๋ยวแอดมินจะไปแล้ว อ่ะ
เนาะ
Uniqlo จ้ะ
อ่า ปิดท้ายด้วย Uniqlo
ใช่ โอ้โห แบรนด์ปังนะ พันเก้าร้อยคุณพี่ขาคุณพี่ไม่เอาหรอ
พันเก้าร้อยแบบแบรนด์ออก หรือใครแบบว่าคิดว่าตัวเองแบบต้องดวงดีแน่เลยอ่ะ อยากได้กระสอบใหม่
ใช่
คิดว่าตัวเองจะได้แบรนด์เยอะกว่านี้ ก็รับกระสอบใหม่ก็ได้นะจ๊ะ
รับกระสอบใหม่ไปลุ้นแบรนด์ได้เลย แล้วก็ไปลุ้นว่าลูกค้านี่จะได้แบรนด์ปังแค่ไหนนะคะ อ่ะ เพราะว่ายังไง เพราะว่าจะหมดโปรแล้วนะ ย้ำอีกรอบจะหมดโปรแล้วนะคะ
อ่า
ลูกค้า พันเก้าร้อย บาทถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ ลูกค้าคนไหนสนใจ รับไปเถอะนะแม่
ใช
หรือจะเหมาตัด่ล็อตก็ได้มีมีราคาส่งให้
ส่งให้ทักหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะ
นะคะ ใช
และกระสอบรีวิวยังว่างนะจ๊ะ
่ ใช่จ้ะ
หากใครสนใจก็คือแจ้งแอดมินได้เลยว่าอยากรับกระสอบรีวิวนะจ๊ะ
ได้ค่ะอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินวีและแอดมินพี่ดาวนะคะ เดี๋ยวต้องขอไปทานข้าวก่อนละกัน เพราะว่าหิวข้าวมากเลยตอนนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณลูกค้าลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ